คนส่วนใหญ่ก็ไม่เข้าใจแล้วว่าไอ้ Bitcoin นี่คืออะไร แค่วันหนึ่งทำเงินได้500 500 ดอลลาร์ก็ไปโม้กับเพื่อนแบบโอ้โหเนี่ยเห็นไหมทำเงินได้ 500 ดอลลาร์นะจากการเทรด Bitcoin แต่ตอนนั้นก็happy แล้ว ถ้าลองมองย้อนกลับไป 7-8 ปีที่แล้วเนี่ย คนไทยยังคิดว่า Bitcoin คือแชร์ลูกโซ่อยู่เลย ใช้สำหรับฟอกเงินซื้อขายยาตลาดมืดใช่ไหมครับไอ้เราก็ดันจบมามหาลัยค่อนข้างดี คุณพ่อคุณแม่ก็มี expectation ค่อนข้างสูงว่าเฮ้ยจบมาขนาดนี้ต้องไปหางานทำมีเงินเดือนหลายแสนเหมือนเพื่อนคนอื่น แต่เราดันมาเปิดบริษัทที่คนส่วนใหญ่คิดว่าฟอกเงินอย่างเงี้ยครับผมชื่อท็อป จิรายุสนะครับ ก็เป็น Group CEO แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทที่ชื่อว่า Bitkub ซึ่ง Bitkub เนี่ยเป็นกลุ่มบริษัทที่ทำเกี่ยวกับบล็อกเชนแล้วก็คริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ เราคือหนึ่งใน 6 บริษัทในเมืองไทยที่ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงการคลัง ให้คนไทยเข้ามาซื้อขาย digital currency ได้ถูกต้องตามกฎหมาย 100%แต่บริษัทเราบริษัทเดียวตอนนี้ control ประมาณ 95% market share ในไทย แปลว่าถ้าคนไทยส่วนใหญ่จะซื้อขาย Bitcoin ก็ใช้ Bitkub ส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุด ทุก 5 วันก็มีประมาณ 10,000 10,000 ออเดอร์ครั้งในการฝากถอนเงินอย่างเดียวนะครับ แล้วถ้า match นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เป็นหลายแสนครั้งนะครับ เพราะเนี่ยครับทุกวินาทีก็กระพริบตลอดแปลว่าคนมันเทรดตลอด แล้วที่ต่างก็คือเป็นตลาดที่เทรด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์นะครับ ไม่เหมือนตลาดหลักทรัพย์ที่ปิดตอน 4-5 โมงเย็นคือเป้าหมายจริง ๆ เลยนะครับ คือการเปลี่ยน Bitkub จาก Good Company เป็น Great Company ซึ่งน้อยมากนะครับ บริษัทส่วนใหญ่เหมือนกันครับ 99%เป็น Good Company น้อยมากที่เป็น Great Company นะครับ Great Company คืออะไร อย่างเช่น Apple ที่ Steve Jobs ไม่อยู่แล้วก็ยังเป็น 2 trillion dollar company ได้ Amazon นะครับเป็น Great Company IBM นะครับหรือ Disney ครับ Walt Disney founder Disney ไม่อยู่แล้ว แต่ Walt Disney ก็ยังเป็น Great Company ได้ เป็น long lasting company ซึ่งน้อยมากของบริษัทที่ทำได้ Mission ส่วนตัวเนี่ยก็คืออยากจะเปลี่ยนบริษัท Bitkub จาก Good Company เป็น Great Company ให้ได้
Hi, my name is Christine. I am from the Philippines. I studied international relations, majoring in diplomatic affairs. I am currently the head of business development of Bitkub Exchange. Like Christine from 3 years ago was very different.
Initially, I was working under marketing team. I was doing user email activation and content creation. But as the company grows, I was given an opportunity to build my own team and handle the different business areas of the company. I think they are like <laughs> normal people like day to day. It's just that they are more attuned to like technology. They are more attuned to like on finance aspect of the business, and you combine it, that's Bitkub. And what's interesting is that we have different teams focusing on different areas. So while there are like tech savvy employees, there are also like normal ones, like, business development, <laughs> and we have marketing. So it's very interesting because it's a mix of people, but we have the same goal.
คริสตีเนี่ยก็เป็น หนึ่งในพนักงานกลุ่มแรกที่เชื่อมั่น ใน vision ของเรา แล้วที่สำคัญคือเขาพัฒนาเร็วมาก จนตอนนี้ก็เป็น Chief Business Development Officer เรียบร้อยแล้ว หรือมีพนักงานอีกคนหนึ่งเนี่ยเขารู้ไหมครับว่าตอนนี้เขาเป็น President ของทั้งกลุ่มของ Bitkub เนี่ย เขาจบ Architect มานะครับเขาจอยหลังคริสตินอีกทีหนึ่งตอนที่เขามาทำงานกับผมครั้งแรกเนี่ยเขาทำ Excel ไม่เป็นเลยด้วยซ้ำไป แต่เขามาทำงานในบริษัทการเงิน คนอื่นคงงงว่าบริษัทการเงินรับพนักงานที่ทำ Excel ไม่เป็น จบ Architect มาอย่างเงี้ยครับ หัวสมองคนละซีกกันเลยซีกขวาซีกซ้าย นะครับ แต่เราเลือกที่จะให้โอกาสคนแล้วเราลองดูปรากฏว่าเขาพัฒนาตัวเองเร็วมาก จนตอนนี้เนี่ยจบ Architect ก็จริง แต่คุมนะครับเกือบ 200 คนในบริษัท เป็น President เบอร์ 2 ขององค์กร มันไม่สำคัญนะครับว่า เราจะจบมาทางด้านไหน แต่อยู่ที่ว่า คำว่าพอคุณโอเคกับคำว่าพอหรือเปล่าหรือคุณพัฒนาทุกวัน นะครับคุณมี mindset ที่เปิดกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแชร์ vision เหมือนกันว่าเนี่ยคือโลกในอนาคตที่กำลังจะเปลี่ยนไปนะครับเป็นกลุ่มคนที่ คนส่วนใหญ่หัวเราะเยาะนะครับเป็นกลุ่มคนที่คนส่วนใหญ่ดูถูก นะครับมองข้ามเป็นกลุ่มคนที่สุดท้ายจะมาเปลี่ยนแปลง โลกของเราไปข้างหน้า นี่คือความเชื่อของเรา
จริงๆเราช่วยงาน Bitkub มานานแล้วครับ จริงๆก็เป็น consult ให้กับ Bitkub ในการทำโปรเจกต์ใหม่ๆของ Bitkub ครับจริงๆร่วมงานกันมาสักพักก็รู้สึก ถูกใจกัน เขาก็เลยชวนมาจอยมาช่วยดูแลโปรเจกต์ครับผม น่าจะเป็น vision ของ CEO ครับ ว่าเขาน่าจะสามารถนำพาให้ Bitkub เนี่ยไปถึงจุดมุ่งหมายที่เขาอยากจะพาไปให้ถึงได้ คือบริษัทเขากำลังเติบโตเป็นบริษัทที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะแต่ว่า สิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปก็คือความรู้สึกของความเป็น วัยรุ่น คนสมัยใหม่คนรุ่นใหม่มีความคิด ที่เป็นเหมือนกับคนรุ่นใหม่ในการทำงานนะครับ ฉะนั้นในทุกวันเนี่ยเราจะ มีไอเดียใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เราจะไม่ค่อยติดปัญหาเรื่องของ ลำดับชั้นในการตัดสินใจอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่นี่ก็คนได้ใส่ความคิดของตัวเองออกไปเต็มที่จริง ๆ ครับผม
จริงๆ ตอนที่มาวันแรกเนี่ยบอกได้เลยว่าเรามีอยู่กันแค่ประมาณ 50 คนเท่านั้นเอง ตอนแรกเราจริงๆ เราเริ่มจากบริษัทที่มีผู้ก่อตั้งมาประมาณไม่ถึง 10 คน ทุกคนเป็นมีหัวสมัยใหม่มากนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการผลักดันให้ยุคดิจิทัลเนี่ยได้เกิดขึ้นมาไวๆนะครับอย่างเช่นยุค disruption เนี่ยเราก็ หาคนเก่งๆเข้ามานะครับคนที่มี passion เดียวกันกับเรานะครับที่อยากจะเปลี่ยนโลกนี้จริงๆ พูดตามตรงนะครับผมเห็น vision ของคุณท็อปแบบชัดเจนว่าคุณท็อปอยากจะเปลี่ยนอะไรกับโลกนี้นะครับแล้ว passion แกเนี่ยเรียกว่าเป็น passion ที่ค่อนข้างหนักมากว่าเราจะเปลี่ยนโลกนี้ให้ได้นะครับการร่วมทำงานกับพี่ท็อปเนี่ย ก็ ช่วงแรกๆก็บอกตามตรงว่ามีแรงกดดันค่อนข้างเยอะ แต่เราเห็นชัดเจนว่าแกมี ความมุ่งมั่นที่ดีนะครับ ที่อยากจะเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็น ประเทศที่ดีขึ้นให้ได้นะครับ ผมก็อยากจะทำอย่างนั้นให้สำเร็จเหมือนกัน
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวก็คือขาย vision ว่านี่คือสิ่งที่เราเชื่อว่าโลกของเราเนี่ยอีกไม่นานมันจะเปลี่ยนไปในแบบนี้ แล้วก็ส่ง article ต่างๆ ที่เขียนโดย Marc Andreessen ใช่ไหมครับ คนที่เห็นเทรนด์ของเทคโนโลยีใหม่เนี่ยอย่างน้อย 10 ปีก่อนคนทั่วไปจะเห็นเนี่ยให้พวกเขาอ่านกัน convince ด้วยความรู้มากกว่า นะครับ แล้วผมก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนให้โอกาสคน คือจะไม่ได้มองมากว่าที่ผ่านมาเขาจบมหาลัยอะไร เขาจบคอร์สอะไร อย่างคริสตีเนี่ยผมยังไม่รู้เลยครับ ยังจำไม่ได้เลยครับว่าเขาจบ คอร์สอะไรมา แต่ผมมองว่าพอทำงานทุกวันเนี่ยเขามี value ที่เหมือนกันหรือเปล่า เขามีความเชื่อเหมือนกันหรือเปล่า เขามีวิธีการทำงานเหมือนกันหรือเปล่า นะครับ แล้วเขาที่สำคัญที่สุดเลยครับ เขาสามารถที่จะ scale ตัวเองเนี่ยทัน growth ของบริษัทหรือเปล่า
I think Bitkub can go beyond Thailand, like more like international, maybe like first step is around Asia and more global, not only focusing on trading, but also on different aspect or the offering of what cryptocurrency can do. I know that from Top, like he wanted to help and democratize the privileges in financial system for everyone. I think that's kind of vague, but like the point is to make sure that the unbanked or the people who doesn't have access to financial technology can access it through cryptocurrency. And I can really relate to that because I myself before, like in the Philippines, didn't have the accessibility on the of a proper financial system. So I think it's very good that this technology is coming in, and you don't need to have like a bank account that is so tedious like to get. But I'm not saying it's not important, but I'm saying that having an option of like where you can use your money, where you can spend your money, other than what we have right now, is very good for people who cannot afford or cannot meet the standards of what the traditional financial system has.
ความรู้ความเข้าใจเนี่ยมันเข้าถึงในที่สุด นะครับสำหรับทุกคน แต่เหตุผลที่ทำไม Bitkub เนี่ยโตเร็วมากๆเนี่ยก็คือ philosophy ของการ run บริษัทของผมเนี่ยคือเราต้องเป็นคนส่วนน้อยให้ได้ ที่เห็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น แล้วไอ้สิ่งนั้นที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นความจริง แล้วเราเป็นคนส่วนน้อยที่ถูก คนส่วนมาก ที่ผิด สังเกตนะครับในอดีตคนที่ประสบความสำเร็จแบบมหาศาล ที่แบบเกิน average ค่าเฉลี่ยไปเนี่ย เขาคือกลุ่มคนส่วนน้อยทั้งหมด ที่ถูกมากๆ ในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ผิดมากๆบิลเกตส์ถูกมากๆ ในความเชื่อที่ว่าคอมพิวเตอร์จะมาเปลี่ยนแปลงโลก ทั้งหมดเลย ในขณะที่คนส่วนใหญ่มองข้ามคอมพิวเตอร์ในตอนนั้น มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก drop out ออกจากการเรียน นะครับเพื่อที่จะมาเปิด Facebook เจฟ เบโซสนะครับออกจากงานประจำมั่นคงเนี่ยออกมาขายหนังสือกระดาษออนไลน์พวกนี้ เขาเป็นคนส่วนน้อยที่ถูกมากๆ ในสิ่งที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ต คือคนที่ประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยเขาเป็นคนที่มีสิ่งที่เรียกว่า strong conviction มีความเชื่อ ในสิ่งสิ่งหนึ่งมากๆ ในขณะที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นมัน เหตุผลที่ Bitkub โตเร็วมากๆ ก็คือนะครับ ผมเป็นคนส่วนน้อยที่เชื่อมั่นว่า Bitcoin จะมาเปลี่ยนแปลงโลก ในขณะที่คนส่วนใหญ่คิดว่ามันคือแชร์ลูกโซ่ฟอกเงินซื้อขายยาตลาดมืด นะครับผมเป็นตอนนั้นก็คือเด็กจบใหม่ที่ ไม่ได้ใช้เงินคุณพ่อคุณแม่สักบาท ไม่ได้มีconnection อะไรพิเศษ เราเป็นคนส่วนน้อย ที่เป็นคน เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่า transformational shift คือการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและมหาศาลที่เรียกว่า disruption แล้วเราเป็นคนที่ลงมือทำคนแรก นะครับแปลว่าคู่แข่งไม่มี คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อ แต่เราเป็นคนส่วนน้อยที่ถูกมากๆ ของสิ่งใหม่ที่คนส่วนใหญ่ผิดมากๆนะครับนี่คือเหตุผลหลักว่าทำไม Bitkub โตเร็วมากๆ